สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็ ยินดีต้อนรับครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมไร้สังกัดดังซึ้งครับ นะครับ คลิปนี้ก็นะครับ พามาดูเจ้ารถดำเนาะ ดำกระบะเดิม4x4 อันนี้คือรถของเราเองนะครับ 4x4 ป้ายใหม่ป้ายแดงนะคันนี้ครับใหม่ป้ายแดงนะครับ ใช้งบประมาณ ใหม่ป้ายแดงคือใช้งบประมาณที่จะทำแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะใครที่อยากทราบนะครับ คลิปนี้ผมจะมาตอบนะ ที่จะมาทำสภาพนี้เลยนะครับ แต่ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะพี่น้องฟังให้ดีนะครับ พี่น้องฟังให้ดี เฉพาะตัวรถครับคันนี้เป็นรีโวนะครับโฟวินนะครับ4x4นะ เฉพาะตัวรถคันนี้ตกไป เกือบ 800,000นะครับ เฉพาะตัวรถนะครับ เฉพาะตัวรถเกือบ800,000นะพี่น้องครับ แล้วนะมีอะไรทำต่อบ้างนะ นี่เลยครับผมนะครับ อันดับแรกครับ เราให้ติด ดัมนะพี่น้องครับ เราให้ติดดัม อันนี้คือดัมนะเป็นดัมไฟฟ้า นะ นี่คือดัมไฟฟ้าตัวนี้คือตัวปั่นนะครับ ตัวปั่นใช้ไฮดรอลิกนะครับใช้ สาย2เส้นนะครับผม ขึ้นมาที่ปั๊ม นี่ฮะอันนี้คือกระบอกดัมตัวนี้เป็นดัมน่าจะประมาณ3 ตันครึ่งถึง4 ตันประมาณนี้ครับผมนะฮะแต่ก็น่าจะยกได้อยู่ประมาณสัก5 ตัน นะครับ5 ตันกว่าๆน่าจะยกได้ไม่หนักกว่านี้จนเกินไป ถ้าหนักกว่านี้ก็กลัวอันตรายนะครับ ก็พูดถึงว่าได้ไหมได้แต่ก็ เขาเรียกว่าอะไร กันไว้ก่อนนะครับ เป็นน้ำไฟฟ้าครับผมนะตัวนี้ครับ ซึ่งตัวนี้เราไปติดตั้ง นะครับอยู่ที่ราคานะครับ อยู่ที่ราคาที่เหมากันแล้วเรียบร้อย อยู่ที่ราคา55,000นะครับ55,000เป็นดัมกระบะเดิมนะพี่น้อง นะฮะดัมกระบะเดิมนะครับ ตัวนี้ครับภายในนะครับเขาจะมีดัมไฟฟ้านี่เขาก็มีแค่นี้ครับขึ้นขึ้นลงลงมีแค่2อย่างนี้ครับ เนี่ยกดลงพี่น้อง อันนี้กดลง นะครับ มีแค่นี้ อันนี้กดขึ้น นะครับ นี่ครับ มีแค่นี้ครับ สองอย่างครับนะฮะนี่คือดัมไฟฟ้านะพี่น้องครับ นะอันนี้ภายในก็ไม่ได้ไปเกี่ยวยกเกี่ยวอะไรเดิมๆทุกอย่าง แค่ มีสายนะครับ มีสายเดินเข้ามานิดนึงแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับนี่ฮะแล้วก็ตัวฐานเขาก็เนี่ยครับ มีแค่นี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนถังใหม่นะตัวนี้คือ ชุดมีถังมี กระบะกระบอกแล้วก็มีตัวนี้ 55,000นะครับตอนที่ผมไปทำนะ 55,000เป็นลักษณะเดิมหมดนะครับ ลักษณะของตัวรถอยู่ที่เดิมๆหมดทุกอย่างนะพี่น้องครับ นะฮะ ตัวรถเราไม่ต้องไปพูดถึงแล้วราคารถเขาบางทุกท่านก็อาจจะรู้แล้วแหละนะครับ ว่าราคารถเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ตัวโฟวินนะครับ เท่าที่ท่านอยากรู้ก็น่าจะเป็นตัว เสริมดัมหรือว่าใส่กระบอกน้ำลงไปนะครับ มันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ตอนผมทำอยู่ที่ 55,000นะครับ มีอุปกรณ์ก็คือ ปั๊ม กระบอกดัมแล้วก็ ถังเปลี่ยนลูกใหม่นะ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนถังเนี่ยก็คือ ถ้าเอาถังเดิมก็ได้นะพี่น้องครับ ถ้าเอาถังเดิมมันต้องหย่อนถังลงมา แล้วอ่ะมันอาจจะต่ำ นะครับ ถังมันอาจจะต่ำนะฮะถ้า ใช้ถังเดิมก็คือตัวกระบะเนี่ยมันจะไม่สามารถนะตะเข็บเนี่ยมันจะไม่ตรงนะครับ มันจะดูไม่สวย นะฮะมันจะดูไม่สวย มันจะไม่ได้ทรงเดิมเลยนะมันตัวกระบะเนี่ยมันจะสูงนิดนึง เพราะว่า เราดันให้มันเลยถัง นะครับ หรือว่าเราถ้าให้มันเสมอก็คือหย่อนถังลง พอหย่อนถังลงเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องการใช้งานนะพี่น้อง เวลาเราไปปีนป่ายอะไรต่างๆ กลัวถังมันไปชนนั่นชนนี่ นะ นี่แหละคือปัญหา นะครับ ก็เลย ให้เขาเปลี่ยนถังนะ ตอนนั้นก็เราก็ยังไม่อยากเปลี่ยนอะไร ตอนนั้นก็พอเขาอธิบายออกมานะครับ กลัวว่าเราไปใช้งานสมบุกสมบันอะไรเนี่ยไปชนนั่นชนนี่ที่จริงแล้วของเราไม่ได้ไปสมบุกสมบันหรอกก็คือใช้ถังเดิมก็ได้นะครับ เพื่อความสบายใจนะให้มันจบทีเดียวก็เลยให้เปลี่ยนนะครับ ให้เปลี่ยนถังนะนี่ครับมาดูขั้นต่อไปครับ อันนี้1 2 3นะครับ เปลี่ยนไป3อย่างนะครับ ตัวฝาถังตัวถังข้อต่อนั้นก็ทำใหม่นะ เพราะว่ามันเป็นยกดัมเมื่อก่อนมันติด นะเขาก็จะมี คือต้องตัดออกนั่นเองฮะพี่น้องครับต้องตัดออกนะให้มันมาอยู่ในช่วงจังหวะโค้งๆนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราให้ดูครับฝั่งนี้ นี่ครับ ตัวถังน้ำมัน นี่ เนี่ยพอตัวกระบะมันลงแล้วมันก็จะอยู่ที่เดิมนะฮะเปิดฝามันก็เจอเลย ว่าลงไปแล้วก็มันก็จะเข้ามาตรงนี้ครับ เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ที่เดิมของเขา แต่ก่อนมันมีตัวนี้บัง นะฮะเห็นไหมครับ แล้วก็ตัดออกครับ แต่ก่อนเขาจะไม่ใส่ให้นะตัวเนี้ย พวกตัวนี้เขาจะเอาออกหมดเลย ผมบอกว่าใส่ให้หน่อย แล้วก็เว้าเอานะครับ เว้าเอา นี่เลยครับ ขั้นต่อไปนะเรามาตกแต่งอะไรอีกบ้างนะครับ คอก พี่น้องครับ คอกตัวนี้เป็นคอก เหล็กหนานะครับ คอกตัวนี้ก็อยู่ที่10,000กว่าบาทนะครับคอกตัวนี้อยู่ที่ประมาณ12,000ถึง13,000นะครับเฉพาะคอกตัวนี้คอกเตี้ยนะครับเหล็กแข็งแรงทนทานนะ เนี่ยแข็งแรงทนทานเลยแบบนี้เลยคอกตัวนี้เป็นคอกแยกนะพี่น้อง อาจจะถอดแล้วก็ใส่น็อตนะครับเห็นนะตรงนั้นเป็นน็อต นะครับ เป็นน็อต นะแล้วก็ถอดสวมคือข้างหน้าวางไว้แล้วก็ตัวนี้ก็คือสวมเข้าไปขันน็อตนะครับ